สาวกสูตร ว่าด้วยพระสาวก พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุจำนวนมากได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ นั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กัปทั้งหลายที่ผ่านพ้นไปแล้วมากเท่าไรหนอ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่า ภิกษุทั้งหลาย กัปทั้งหลายที่ผ่านพ้นไปแล้วมากนักหนา มิใช่เรื่องง่ายที่จะนับกัปเหล่านั้นว่าเท่านี้กัป เท่านี้100กัป เท่านี้ 1,000 กัป หรือว่าเท่านี้ 100,000 กัป พระองค์อาจอุปมาได้ไหมพระพุทธเจ้าข้า อาจอุปมาได้ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนสาวกสี่รูปในธรรมวินัยนี้ มีอายุ100ปี มีชีวิตอยู่100ปี หากเธอเหล่านั้นพึงระลึกย้อนหลังไปได้วันละ100,000 กัป กับที่เธอเหล่านั้นระลึกไปไม่ถึงยังมีอยู่ ต่อมาสาวกสี่รูปมีอายุ100ปี มีชีวิตอยู่100ปี พึงมรณภาพไปทุก100ปี กับที่ผ่านพ้นไปแล้วมากนักหนาอย่างนี้ มิใช่เรื่องง่ายที่จะนับกัปเหล่านั้นว่าเท่านี้กัป เท่านี้100กัป เท่านี้ 1,000 กัป หรือว่าเท่านี้ 100,000 กัป ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าสงสารนี้มีเบื้องต้นและเบื้องปลายรู้ไม่ได้ ที่สุดเบื้องต้น ที่สุดเบื้องปลายไม่ปรากฏแก่เหล่าสัตว์ผู้ถูกอวิชชากีดขวาง ถูกตัณหาผูกไว้ วนเวียนท่องเที่ยวไป อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น เธอทั้งหลายเสวยความทุกข์ เสวยความลำบาก ได้รับความพินาศเต็มป่าช้าเป็นเวลายาวนาน ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนี้แหละจึงควรเบื่อหน่าย ควรคลายกำหนัด ควรเพื่อหลุดพ้นจากสังขารทั้งปวง สาวกสูตรที่7จบ